เมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา เครื่องบินโดยสารของฝ่ายบริหารกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานำคณะของนายอเล็กซ์อาซารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ระดับสูง ร่อนลงจอดที่ท่าอากาศยานซงซาน เริ่มภารกิจเยือนไต้หวันเป็นเวลานาน 3 วัน วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นด้านการป้องกันโรคกับไต้หวัน เมื่อช่วงเช้าวันที่ 10 สิงหาคม ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินผู้นำไต้หวันสาธารณรัฐจีน ให้การต้อนรับนายอเล็กซ์อาซารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา และคณะเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มาเข้าเยี่ยมคารวะ ณ ทำเนียบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินกล่าวว่า ลำดับแรกยินดีต้อนรับคณะของนายอเล็กซ์อาซาในการเดินทางเยือนไต้หวัน หลังจากไต้หวันกับสหรัฐประกาศความเป็นหุ้นส่วนพันธมิตรร่วมกันป้องกันควบคุมโรคระบาดเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เป็นต้นมา ทั้งสองฝ่ายส่งเสริมความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนสินค้าวัตถุดิบในการป้องกันโรค และการวิจัยการผลิตยาวัคซีนอย่างต่อเนื่อง หวังว่าการเดินทางเยือนไต้หวันครั้งแรกของนายอาซาครั้งนี้ จะช่วยให้สหรัฐมีความเข้าใจว่าไต้หวันจัดการรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดได้อย่างไร ทั้งไต้หวันและสหรัฐจะสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นที่ควรให้ความสนใจ และหาแนวทางร่วมกันเพื่อที่จะร่างแผนความร่วมมือต่อไปในอนาคต ด้านนายอเล็กซ์อาซารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐกล่าวว่า การเดินทางเยือนไต้หวันในครั้งนี้ของตน เพื่อส่งสารจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่ให้การสนับสนุนไต้หวันอย่างเต็มกำลัง และแสดงถึงมิตรภาพอันดี สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช้วิธีการต่างๆที่เป็นรูปธรรม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสชื่นชมต่อความสำเร็จด้านประชาธิปไตยของไต้หวัน นอกจากนี้ไต้หวันยังถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลก ในด้านการป้องกันควบคุมโรคระบาด จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดถึงค่านิยมเรื่องวัฒนธรรมในการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส และประชาธิปไตยโดยแก่นแท้ในสังคมไต้หวัน การเดินทางเยือนไต้หวันของตนในครั้งนี้ จะหารือเรื่องความร่วมมือระหว่างสองฝั่งว่าจะสามารถพัฒนาไปอีกได้อย่างไร และตอบสนองต่อความท้าทายที่ต้องเผชิญในงานด้านสาธารณสุข รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว RTI